นะครับวันนี้ยินดีด้วยครับกับชัยชนะคี่ไดรับครับผมก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับครับผมก่อนหน้าที่จะชมกับก้าวหน้าในไฟนี้การเตรียมพร้อมเป็นไงฮะสำหรับการเตรียมพร้อมในไฟนี้ก็ตั้งแต่รู้ตัวว่าจะต่อยกับพี่ก้าวหน้าผมก็คอยศึกษาพี่ก้าวหน้ามาโดยตลอดครับเพราะว่าพี่เขาเป็นมวยซ้ายเหมือนกับผมครับเพราะว่าซ้ายเจอซ้ายมันจะต่อยกันยากใช่ครับแต่ถ้าเกิดเราก็แก้เกมมามากและก็เยอะพอสมควรเพราะว่า เวลาซ้ายกับซ้ายใครออกก่อนก็จะได้เปรียบครับเขาเป็นมวยประเภทที่ว่าเออรอบจัดพริ้วออกต้องเราต้องเดินไล่อแล้วแบบนั้นตามสไตล์ก็คิดอย่ยงนันใช่ไหมฮะใช่ครับนะฮะแล้วก,ก็ต้องวางแผนอย่างนั้นมาใช่ถูกต้องครับก็ต้องวางแผนให้มากเยอะพอสมควรครับว่าเราแบบไปเจอมวยซ้ายด้วยกันเนี่ยเราจะออกแบบไหนออกรูปแบบไหนครับอือหือแล้วขึ้นไปปะทะกันจริงๆเป็นไงเป็นอย่างที่เราคิดไหมฮะ ถามว่าเป็นอย่างที่เราคิดไหมก็ในใจผมนะผมก็แบบคอยกะว่าจะเดินเดินอัดอยู่แล้วครับในใจผมก็ยกหนึ่งดูเกมยกสองปุ๊บผมก็จะพยายามเดินเดินอัดเดินอัดเดินอัดเลยครับเพราะว่าแลกทีต่อทีนะครับเพราะว่าใครดีใครอยู่เนี่ยครับเจ้าที่สังเกตดูนี่ทางสีประเภทนี้มั่นใจในพลงหมักของตัวเองมากครับผมก็ค่อนข้างมั่นใจมากพอสมควรครับกดเด้ไปเท่านั้นเขาเขามีอาการแบบเอ้ยตอนนี้คิดอะไรอยู่ ก็คิดยังไงอยู่ก็ผมก็บอกไม่ไม่ได้รีบร้อนค่อยค่อยเลือกค่อยคอยออกเอาครับอันดับแรกเป็นไงครับเราเรามั่นใจไหมเพราะผมดูในดูดูแล้วเหมือนเหมือนเบียร์เขาเหมือนเขามียิ้มน้อยๆอ่ะเหมือนยังเอาไหวอยู่อ่ะครับก็ในในส่วนตัวผมก็คิดว่าพี่แกก็น่าจะไหวแต่พอโดนมัดสุดท้ายไปผมปล่อยไปเต็มที่นะครับคะเบลเลยใช่เต็มที่แล้วก็ไม่น่าจะลุกแล้วตอนนั้นใช่ครับ ก,ก็คือก็เป็นไปนตามที่เราต้องวันต้องการเอาไว้แบบนั้นวใช่ใช่ครับแต่ค<ม>ิวไม่ไม่ได้จะด็อกเร็วขนาดนี้วาอ่าใช่ผมก็ในในความคิดผมก็คิดอย่างนี้นะแต่ผมก็เดินปู๊เดินอัดอยู่แล้วครับอือใช่ครับผมถามย้อนกลับไปในไฟที่แล้วนะที่เราแพ้ให้กับฟิลิปเป้โรโบครับผมมันทําลายความมั่นใจเราก็ครับถามว่าครั้งที่แล้วที่ผมแพ้ฟิลิปเป้โรโบมันทําลายความมั่นใจผมไหมก็ไม่ได้ทําลายมันขึ้นอยู่กับผมว่าครั้งที่แล้วประมาท พูต่อสู้ไปนิดหนึ่งเพราะว่าได้นับมาสองนับแล้วเนี่นแล้วก็คือกะว่าจะปิดเกมให้ไวกะว่าจะอยากจะได้โบนัสเนี่ยเราก็เลยอัดแรกเพื่อแล้วก็ไนร์เทนคนดูด้วยครับใช่ก็เลยโดนเขาว,วกมาก็เป็นฝ่ายแพ้ไปครับแสดงว่ากว่าคือมันไมไ่ไม่ได้ไม่ได้ทำลายความมั่นใจแต่คาใจไหมอ่าไม่ได้ทำลายความมั่นใจแล้วก็ก็ไม่คาใจครับเจอกันใหม่ได้ครับเจอกันใหม่ครับโอเคครับ หลังจากที่พิธีกรสภาพบริวทีบอกว่าอยากจะเจอกับแฮงกาตี้ใช่ครับทําไมถึงตง้องคิดคิดว่าพร้อมแล้วใช่อะไรหรือไงฮนะรบที่ในการที่จะเจอเขาก็ตอนนี้แฮงกาตี้เป็นแชมป์อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเข็มขัดรุ่นของผมที่ผมต้องการมันผมก็อยากจะต่อยกัแกบแฮงการ์ตี้นะถ้าเกิดมีโอกาสได้ชิงแชมป์ก็โอเคครับจัดเลยครับจัดเลยแสดงว่าพร้อมแล้วว่าอะารกต้องการแล้วครับผม แล้วถ้า <Okay. S 1> เกิดเราเจอแฮกเกอร์ตี้เองมองเห็นจุดแข็งของแฮกเกอร์ตี้ยังไงบ้างครับก็จุดแข็งของแฮกเกอร์ตี้ก็จะเป็นมวยหมัดด้วยออกไวออกก็คือออกอาวุธของเขาก็หลายอย่างเนี้ยเราก็ต้องคอยไปดูวิดีโอคอยไปแก้เกมเนี้ยให้เทรนเนอร์ช่วยดูด้วยเนี้ยว่าแฮกเกอร์ตี้เขามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงแล้วก็มีลูกไหนที่เขาแบบผิดพลาดเนี้ยเราก็จะเอาจุดๆนั้นะมาฝึกซ้อมครับแฮกเกอร์ตี้เคยให้โอกาสในการกลับมาเป็นแชมป์ของงโอ้ศูนย์ แล้วถ้าคุณได้เจอแฮกเกอร์ตี้เนี่ยคุณคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะชนะแฮกเกอร์ตี้อ่ะเท่าไหร่ครับผมไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ผมที่จะชนะแฮกเกอร์ตี้เท่าไหร่แต่บอกได้เลยว่าผมสู้เต็มที่สู้เต็มร้อยครับในคะแนนแต่มั่นใจแน่นๆว่าครับสู้แบบถวายหัวเลยใช่ครับไม่ว่าจะแพ้จะชนะผมสู้เต็มที่เพื่อเข็มขัดเซตน,นี้แล้วก็รุ่นนี้ครับถ้าอย่างนั้นเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันก็คือเป็นแชมป์มวยไทย ใช่ครับเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ก็เป็นแชมป์มวยไทยรุ่นของผมครับไปไม่กี่วันวันนี้อีไม่กี่วันนะฮะเขาจะขึ้นชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งด้วยสนใจแชมป์คิกบ็อกซิ่งไหมครับถามว่าสนใจคิกบ็อกซิ่งไหมผมก็สนใจครับเพราะตอนนี้ผมค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆสําหรับการชคคิกบ็อกซิ่งครับถ้าเกิดมีโอกาสได้ชคผมก็โอเคครับชก ไฟนี้มีอาการบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับถามว่าไฟนี้มีอาการบาดเจ็บไหนก็น่าจะเป็นซ้ายครับเพราะว่าปล่อยหมัดซ้ายไปอย่างเต็มแรงนะครับก็ใช,ใช่ครับอย่างเต็มแรงนะครับผมก็มีถึงแฟนๆมวยที่เขาติดตามรอเชียร์เราหน่อยครับครับก็อย่างก่อนแรกเลยก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนแล้วก็ชาวต่างชาติทุกคนที่ติดตามเชียร์เสียมาเพชรมาโดยตลอดผมก็วันนี้ผมก็เก็บชัยชนะไปให้ทุกคนได้แล้วครับแล้วก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับแฟนๆชาวไทยแล้วก็สิ่งที่ขาดไปไม่ได้นี่ที่จะไม่พูดถึงเลยนี่ก็คือเสียบรรจงกับคุณเปรมครับเป็นเป็นเหมือนครอบครองผมเลยครับที่ผมแบบอยากจะขอบคุณจริงๆแล้วก็เทนเนอร์ในค่ายแล้วก็น้องๆทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจและก็เชียร์ผมมาโดยตลอดครับ <c oughs> ก็อยากจะขอบคุณจริงๆจ,งจ,งจากใจครับครับผม ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ